คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นสำหรับคนมักเลข และเป็นแนวทางให้พี่น้องพิจารณาเสี่ยงโชคสำหรับผู้ใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ส่วนผู้ใดที่มีอายุมากกว่า 18 ปี เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเบิ่งนำกันเด้อครับเด้อ
ครับสวัสดีครับพี่น้องบ้านเซียนเลขครับผม20กว่างวด บ่เคยพลาดครับพี่น้อง นี่ละเฮือนเพิ่นบ้านเพิ่นครับผม เซียนเลขตัวกิ่งครับผม ถืก4 ล้านครับผม อาจารย์สิงห์ครับผม นี่แหละครับ นี่ เพิ่นสิเอาเพิ่นมีพยานหลักฐานครับ นี่ เขียนคร่าวๆครับผม
นี่แหละถือเลข
นี่แหละถือเลข เลขที่เพิ่นถือ
เอาเป็นศาล
เพิ่นสร้างศาลครับผม
สร้างศาลอยู่ไส
ตั้งแต่51 54ครับผม บ่เคยพลาด จนฮอดมาถึงปัจจุบันนี้ครับผม เพิ่นถือมา
เอาว่ามึงนึงถือตัวใด
บ่อันนี้ตั้งแต่สมัยตะกี้นะตั้งแต่51 54 54มาเพิ่นถือ
หลายแสนสองแสนนะบ่ไล่ดอกไล่ร่วมแล้วนะเงินเกือบ4 ล้าน
เงินเกือบ4ล้าน เงินเกือบ4ล้านครับผม
บ้านเงินถือเลขร่วมแล้วเกือบ4
แม่น
ล้านแล้วกัน
ครับผม
ตั้งเงินเลขเพิ่นน่ะ
ตั้งเงินเลข
จะพึ่งค่ะให้มาเบิ่งนำได้ค่ะ
บ่เพิ่นสร้างศาล
เพิ่นสร้าง
เพิ่นสร้างศาลเพิ่นถือเลขหลาย
เพิ่นถือเลขหลายนี่ครับ
วันนี้บ่
ครับ
เออเอาละจับละ เมื่อไรเห็นหน้าเรา นิดหน่อย
งวดที่16ธันวา51
ตั้งแต่อดีตจนฮอดปัจจุบันครับผมจนฮอด907,000ก็มี
956ก็ถูก
ครับซึ่งสถิติคือถือเลข
สถิติคือถือเลขหลายที่สุด1,340,000 บาท
ดินกับเพื่อนเพิ่นนี่
970,000 บาท 340,000 บาท
เอาออกอันออกครับพี่ซะเป็นหยัง ฮะ ออกพี่ซะเป็นหยัง
โอ้ตั้งแต่ปีใหม่มาถือ7-8งวดซ้อนครับผมองค์อาจารย์สิงห์ครับ
ป้าที่โดด
ครับผม
แต่ปีใหม่มาเนี่ย
ถ้าปีใหม่มาเนี่ย
แต่ปีใหม่มานี่ โอ้ครับผม
สถิติที่เพิ่น
โอ้ยเพิ่นเขียนให้ล่ะ
เราเขียน
โอ้
งวด1 มีนา 2566นะครับเนาะ
600,000 700,000
เพิ่นก็เขียนบอกเมียเพิ่นก่อนแล้วเนาะ
เขียนบอกคอยก้อนนี่เรากลับให้เรียบร้อยนี่นั่งเอา
กันไว้เพิ่นกันไว้ให้ครบแล้ว
อันตัวที่เป็นดอกนี่คือมัน
มัน
คือเหรียญไหล
เล่นแล้วเบิดโลดแล้วเนาะตัวละ
สี่ดาว
ได้เงินแล้ว
สี่ดาวเนี่ยเป็นตัวเน้นเนาะครับเนาะ
แต่ว่าตัวนี้เจ้าก็ต้องเอาตัวนี้เน้นน้ำเด้เพราะว่าเห็นบ่08กับ80
แต่ว่านี่คือตัวกัน46 84 14เป็นตัวกัน แต่ว่าตัวแท้ๆ
เห็นบ่นี่
68
เลขเราสิได้ซ้ำนี่นี่แต่เลข4นี่มันหน่อย
ครับ
เอ็ดตัวหน่อย
รอชมเนาะค่ะ
เอาเขาได้
เดี๋ยวเข้าบ่ได้พี่น้องนี่แหละครับผม เอาเบิ่งนะครับเด้อเอานี่แหละครับ
มาจาก
งวดนี้บ่คะแม่โอ้ยก็1
งวด
มีนา
งวด 1 มีนา 2566 ของอาจารย์สิงห์นะครับเด้อพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้แยงได้พิจารณาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องเบิ่งเบิ่งไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเอาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้ด้วยไปด้วยกันงวดวันที่ 1 มีนา 2566 ครับ สวัสดีครับ
ถึงมา